สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกันในช่องสาวโอเล่พาลุยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สาวโอเล่ก็สิมาเฮ็ดเมนูต้มแซ่บค่ะพี่น้อง สาวโอเล่สิให้เบิ่ง ก็สิมีเศษเนื้อนะคะ ก็สิมีไอ้อิหยังเนี่ย ไข่หลังมันพี่น้อง อันดำๆนี่เขาเอิ้นอิหยังเนาะพี่น้อง ผ้าห่มบ่ สาวโอเล่ก็บ่รู้จักเนาะค่ะ สิมาต้มรวมกันค่ะ ก็สิมีข่า มีตะไคร้ มีใบมะกรูด ก็สิมีเพี้ย มีเลือดเด้อพี่น้อง ที่สิต้มใส่กันค่ะ ถ้ามารอเบิ่งเด้อค่ะเด้อ สาวโอเล่น้ำเดือดแล้ว สาวโอเล่ก็สิใส่เครื่องนะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็สิมีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ก็สิใส่เพี้ยลงไปเลยเด้อพี่น้อง ก็สิตามด้วยเลือดนะคะ ที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะ เครื่องปรุงก็สิใส่ไปเลยเด้อพี่น้อง ก็สิมีผงนัว เกลือ รสดีนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็ตามด้วยเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ ที่เตรียมไว้ค่ะ ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ก็ปิดฝาไว้ก่อนพี่น้อง ถ้ามารอเบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ก็สุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สาวโอเล่ก็สิตักใส่ถ้วยค่ะ จักเปื่อยบ่เปื่อยดอกพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ ฮ้อนๆค่ะ ต้มแซ่บ
รักษาโอกาสที่ดีของเจ้าเอาไว้ให้ดีนะ ตั้งใจทำงานหน่อย อย่าให้ใครเข้ามาถอน
ตาแซ่บบ่พี่น้อง
เสียหน้าแน่ครับ
บัดนี้ก็สิมาทำการปรุงเด้อค่ะพี่น้อง ต้มแซ่บจ้า ใส่พริกป่นลงไปจ้า มักเผ็ดก็ใส่หลายเด้อค่ะ ก็สิใส่บักนาวนะพี่น้อง ใส่ขมนำเด้อพี่น้อง ผู้ใดมักขมก็ใส่ขม มักขมหน่อยก็ใส่หน่อยจ้า ต้นหอม ผักชี ผักชีใบเลื่อยไหมพี่น้อง น้ำปลา เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มันก็สิมีหลายอย่างเนาะค่ะ อันดำๆนี่เขาเอิ้นผ้าอ้อม ผ้าห่มบ่พี่น้อง ก็สิบ่ทันได้เปื่อยดีปานใดนะพี่น้อง มันก็สิใช้เวลาแหน่เนาะค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ มาแซ่บๆนำสาวโอเล่เด้อค่ะเด้อ ส่ำนี้ล่ะเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ